สวัสดีครับ ดีพีนี่ กับยามตอนแลงๆครับ พาพี่น้องไปเบิ่งว่าเขาพากันเฮ็ดอีหยังกันครับพี่น้อง นี่ครับ หลังจาก จูนเครื่องเรียบร้อยแล้วครับจูนตู้เรียบร้อยครับจูน จับค่าจับหยังมึงเรียบร้อยแล้ว
เอาเองเห็นยิงนั่นเอาไปใส่ละ
อันนี้เรียบร้อยแล้วเด้อครับพี่น้องเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อย จูนค่า จุดตัดจูน หาค่าดีเลย์หาค่า EQ ลองมึงแล้วว่ามันเป็นแบบใด ทีนี้ก็ คันนี้ก็ บอกให้ ลูกน้องจารย์เบียร์ รื้อสายลำโพงเฮ็ดใหม่ครับรื้อสายลำโพง ต่อใหม่ให้ ตอนแรกแก เอามัดไว้ซื่อๆครับตอนแรกแกเอามัดไว้ซื่อๆก็เลยบอกให้รื้อออก บัดจีครับรื้อออกบัดจีแล้วก็เฮ็ดแน่นๆดีๆ เพื่อการใช้งานที่คงทน ถาวรครับ นี่ครับขุมพลังของ ครูเบียร์ ใจเกินร้อยบอยศิริชัยครับฤดูกาลสิมานี่ครับ ใส่ตู้โลของช้างออดิโออย่างตามที่ FC พี่น้องเห็นนั่นแหละครับเสียงกลางก็ใส่ ทับครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับตู้ มันกำลังเฮ็ดงานอยู่ ส่วนตู้เสียงกลางก็เป็นกลางเมเจอร์ครับกลางเมเจอร์ จับค่าเรียบร้อยแล้ว เบิ่งกราฟเบิ่งหยังเรียบร้อยแล้วโอ้กราฟงามของเพิ่นอยู่ครับเฮ็ด EQ เฮ็ดหยังไง งามงามงามดีดีดีตู้ อเมเจอร์นี่แน่นอนแน่นอนครับ กะดีบ่ดีอ่ะกะเบิ่งว่าเนี่ยเฮียส่งอ่ะ เราเฮ็ดแต่สูตรนี้ ตลอดเราบ่เคยเฮ็ดสูตรอื่นเลยเด้ครับเสียงกลางโดนแล้วเด้ หลายปีแล้วนี่ตรงโต ดีของเพิ่นเติบอยู่ครับดีของเพิ่นเติบดีก็ว่าดีแล้วครับพ่อแม่พี่น้องกะดีที่ว่าบ่ดีบ่ดีบ่ได้เสียแซงบ่ได้ครับดีดีคือดีไม่ดีก็คือไม่ดีครับ เอาตรงๆเลยครับดีครับ ผมว่าดีครับ คือ ตอนแรก ผมเข้าใจมาโดยตลอดเลยว่าตู้อเมเจอร์นี่ ตู้ขี้ที่แหลม ผมเข้าใจมาโดยตลอดตู้ขี้ที่แหลม เสียงแหลมดังดังค่อยดังนู่นนี่นั่น ทีนี้พอ ผมได้เอาไม้จับเบิ่งมื้อนี้เฮ็ดอะไรเมียนเบิ่งลองเบิ่ง แบบบ้านๆแบบ ตาสีตาสาเฮ็ดนะครับ ผมว่ามาเลยครับผมเชี่ยว ผมให้เชี่ยวขึ้นแค่ 3 dB เนี่ยโอ้มาเลย 10K 10K 11K เนี่ยมาเลย ปกติมันดีว่าตอบสนองได้แบบนั้นเด้พี่น้อง เฮ็ดยากเติบอยู่เด้ละตู้อย่างอื่นก็ต้องได้เคี่ยวหลายอันนี้บ่ได้เคี่ยวหลายเลยครับมาเลย10 10เลย 10K 9K 10K 11K เนี่ยมาเลย มาครับแล้วก็ลงได้ลึกพร้อมลงได้ลึกพร้อม ลงได้ต่ำบ่แม่นลึกดอกลงได้ต่ำได้ต่ำเลยล่ะ mid low อะ บักอย่างดีอะครับ อันนี้บ่ได้นั่นดอกก็เว้าตามความเป็นจริงกับที่ผมจับกราฟเบิ่งครับ นี่ครับกับ low ของผมก็คือผมก็อีตัดอยู่112ให้แล้วครับเพราะว่าดอกลำโพงมันแข็งอยู่ ดอกลำโพงมันแข็งอยู่ก็เลยต้องตัดซ้ำนี่ไปก่อนเอาซ้ำนี่ไปก่อน ตัดซ้ำนี่เลยเอาซ้ำนี่ละ10 112ตอนแรกว่าดีตัด120ละก็เลยเอา112ก็พอสนุกเพราะว่าตู้เสียงกลางเพิ่นก็อย่างที่ผมเฮ็ดคลิปไปเบิ่งละตู้เสียงกลางเพิ่นผมบ่รู้ว่ามันลงต่ำได้ส่ำใด ทีนี้ผมก็เลยต้อง เฮ็ด112อันนี้ก็ตัดท่อกันครับผมสไตล์ผมวิตัดแบบนี้ครับ ท่อกันแล้วก็ไปเฮ็ด delay เฮ็ด EQ เฮ็ดโทน เฮ็ด EQ ทำ EQ ก่อน ได้โทนเสียงที่แน่นอนแล้วก็ได้จุดตัดที่แน่นอนแล้วก็จังค่อยเฮ็ด delay ตามที่ผมเข้าใจนี่แหละครับ ตามที่เพิ่นพระเฮ็ดพระสร้างมานี่แหละครับ ลองเบิ่งครับลองเบิ่งก็ใส่ได้อยู่ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งว่าเป็นจังซี่เด้อ ก็ถ้าเที่ยผมยากผมบ่ได้ไปก็ให้เพิ่น มีคนมาอะไรเม่นก็ให้เพิ่นได้เบิ่งว่าให้ครูเบียร์เราก็บ่ธรรมดาคือกันเราก็ฮู้เบิดฮู้หลายอย่างอยู่ดอกครับครูเบียร์เนี่ย เราบ่ธรรมดาดอกเราก็เบิ่งรู้เรื่องอยู่ก็ ตอนไปอบรม เราก็เคยได้ไปอบรมผมอยู่แล้วก็รู้คือกัน เราก็รู้อยู่ว่าอันใดเป็นจังได ก็เลยเฮ็ดให้เราเบิ่งว่าเป็นซี่เด้อจานเป็นนี่ดีซี่เด้อหม้องใดเจ้ายอมหม้องใดเอาขึ้นได้ลงได้ ครับงามครับงามครับสุดยอดเสียงดี ดีเต็มอยู่ครับบ่ขี้ไล่ดอกถ้ากราบเสียงกราบงามแบบนี้ก็เฮ็ดเช้าก็เฮ็ดง่าย ตามแบบฉบับของ คนเฮาที่เข้าใจเฮ็ดได้ละนี่ครับกำลังอีใส่ดอกลำโพง อันนี้แถวใต้ใส่แล้วแล้วบ่ใส่ดอกคันน็อตอีหยังเรียบร้อย ติดฝาเรียบร้อย ยังอยู่แถวเทิงครับพี่น้องยังอยู่แถวเทิงแถวข้างบนนี้ แถวข้างบนนี้ยังวันใส่ดอก ยังอยู่แค่4ตู้ ใส่ดอก4ตู้นี้แล้วก็ ที่ตู้นี้เราก็สิได้ ปิดหน้ากากปิดหน้ากากก็ เช็คว่าดังเบิดทุกตู้บ่หยังบ่เป็นไดบ่ เฟดกันบ่ดอกลำโพงเฟดกันบ่หยังบ่ เช็คเบิ่งดีๆแล้วก็ สิได้ส่งงานครูเบียร์เราสิเอา ตู้ไปไสไปสำนักงานนั่นบ่
ไปสำนักงานครับ
ไปสำนักงานไป
บ้านพัก
บ้านพัก
ใจเกินร้อยครับ
บ้านพักใจเกินร้อยครับนี่ เลยได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งขณะนี้จากทุ่มแล้วครับ
ทุ่ม
ทุ่มกว่าครับทุ่มกว่า
20
ทุ่มกว่าครับก็ติยุ่งยากอีหลีครับบ่สองมื้อมานี่บ่ได้เฮ็ดรถเจ้าของเลยครับโอ้คิดหนักหลายคิดยากหลายว่าเฮ็ดจังใด ว่าเฮ็ดจังใดจังค่อย มีรถแต่ก็บ่เป็นหยังดอกได้คือเก่าครับได้คือเก่าพี่น้องเว้าไปซื่อล่ะเดี๋ยว FC เดี๋ยวผู้เพิ่นจ้างไว้เดี๋ยวเพิ่นสิเสียใจครับอันนี้ก็แล้วเจนยี่เบิดแล้วนะครับเนี่ยโอ้ยเรียบแปะ นี่ครับอ้าวผู้เบียร์มาสิเราไปซื้อข้าวมาดิ ผู้เบียร์ซื้อข้าวมาให้กินครับมาให้ทีมงานกิน นี่ครับ ดีอยู่ดอกครับคนบ้านเดียวกันครับผู้เบียร์ก็ได้ ดีดีดี เห็นกันมา แล้วก็เห็นกันมาตั้งแต่ เรานั่นผมก็เฮ็ดเครื่องเสียงมาแต่โดนแล้วเนาะแล้วก็เบิ่งติดตามกันมาจังซี่แหละครับ พอมีโอกาสปุ๊บแล้วก็ ให้เฮ็ดให้เรา ก็เลยต้องได้เฮ็ดให้เราครับ ส่วนเรื่องอนาคตข้างหน้าอีวางแผนกันไปว่าจังใดก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับว่าที่คุยกับเราไว้ว่าจังใดเฮ็ดหยังแหน่ กับเครื่องเสียง ชุดนี้ครับกับเครื่องเสียงชุดนี้มีโปรเจกต์ใหม่แน่นอนครับ แน่นอนแน่นอนมีโปรเจกต์ต่อไปแน่นอนครับ นี่ครับกับ แล้วก็ เป็นซ้ำ ลูกศิษย์ซ้ำเรานับถือเนาะพี่น้องผมก็บ่ได้เป็นคนพิเศษอีหยังดอกแต่ว่าเพิ่นหักนับถือครับเพิ่นนับถือก็ ดีอยู่เพิ่นนับถือครับก็ ศิษย์ต้องมีครูอย่างว่าน่ะเนาะเพิ่นนับถือเป็นครูเพิ่นก็ มีดอกไม้มีหยังมาให้ยามวันครูวันหยังเพิ่นก็อวยพรให้โอ้ดีเพิ่นสิเจริญไปหน้าอยู่ดอกครับพี่น้องเจริญไปหน้าอยู่คนเพิ่นบ่ศิษย์ไม่ลืมครูครับ นี่ครับ คนคนนี้เป็นน่า ติดตามอยู่ครับติดตามอยู่ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับในวันที่เฮามีแฮงเฮ็ด ในวันที่เฮามีแฮงเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดให้มันดี ที่สุดจักอีที่สุดส่ำใดเฮาก็บ่รู้แล้วเนาะอาจารย์ เอา
กินข้าวก่อนครับอันดับแรก
อันนั้นแรกเถี่ยกินข้าวกันเตี่ยเดี๋ยวอีเป็นลมกันเตี่ย โอ้เป็นหยังเนี่ยมันหลายแท้เนี่ย เอาน้ำอยู่นี่ก็มี ซื้อมาหยังอ่ะ น้ำอยู่นี่ก็มี โอ้ เงือดไหลเนาะ
บ่ยากดิ เป๊ปซี่ก็มี แต่สิซื้อเอ็มร้อยหยัง ย่านเป็นโรคหัวใจก็เลยซื้อโค้ก
<laughs> คือเก่าด้วย
แล้วกระป๋องทำนี่ก็พอ
<laughs> บ่ต้องกินหลายเด้
ครับ ครับ
บ่ บ่
กินข้าวครับ กินข้าว
กินข้าวเนาะ ใส่บ่หลับบ่นอนอีกที
บ่ บ่ เดี๋ยวคือว่าบ่ได้ดอก บ่ได้ดอก
บ่ได้ดอก เดี๋ยวอีแล้วแล้วเนี่ย ใส่ตู้เทิง
ซื้อน็อต 2 นิ้วมาบ่ครับ
ซื้อมาดัว 2 นิ้วหยังวะ
น็อตเบอร์ 10 2 นิ้วที่ว่าเอาไว้ห้อยดอก
เอามา อยู่ในถุงเด้ ในถุงน้อยๆ เด้ หาเบิ่งดีๆ ไปยัง
เอ๊ะ มากินข้าว มาสร้าง มากินข้าวกันนะ
หาเห็ดนี่บ่เนาะครัว มี บ่มีจังได๋เนาะ เพิ่นเอาให้อยู่อะ
เดี๋ยวมากินข้าวกัน เอ๊ะ
เอา
มากินข้าว
พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ซะก่อน ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็นำเบิ่งอาจารย์เบียร์ เราอยู่ไปในทิศทางใด สุดยอด สู้ๆ เนี่ย
วาง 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 วาง
ฮะ คนแท้เขาบ่เว้าหลายดอกเนาะ คุณแล้ว ขี้คุยอีหลีวะ เห็นตาเขาว่าอยู่ดอก เอาครับ สวัสดีครับ